แล่นนำกันครับ อาศัยเลนจักรยานเพิ่นแล่นครับ นี่ครับทางแล่น ทั้งแล่นทั้งย่างครับ มาแล่นมื้อแรกก็สิเมื่อยหน่อย บรรยากาศดีครับ อากาศสดชื่น คนก็บ่หลาย คนบ่พลุกพล่านครับ แล่นต่อไปครับ โอ้ย เมื่อยครับ ตอนนี้เริ่มย่างแล้วครับ เริ่มย่างแล้ว เดี๋ยวย่างจักหน่อยก็สิได้แล่นต่อครับ โอ้ย เมื่อย เมื่อย ต่อไปครับ บัดนี้เป็นการย่างนะครับ บัดนี้ โอ้ย บ่ไหวครับ บ่ไหว เมื่อยครับ ย่างเอาครับบัดนี้ ป๊าด เมื่อยคัก เมื่อยโพด เมื่อยโพ เมื่อยบักโม เมื่อยบักแตง ครับ ย่างไปก็ให้ฟังเสียงนก เสียงกาหลายหลาย ฮ้องสวดสวดอยู่ครับ ฟังเบิ่งเด้อ ผมว่ามันเป็นธรรมชาติที่สวยงามครับ ที่ไพเราะเพราะพริ้ง อันนี้ก็เริ่มย่างแล้วครับ นี่ครับ เสียงนกกาหน้าแห้ง เสียงไก่ แล่นต่อไปครับ ไปกัน ไม้ครับ มีแต่กกไม้ใหญ่ครับ ธรรมชาติ สูดเอาออกซิเจนให้เต็มปอดครับ ช่วงเช้าๆ นี่ เพื่อบริหารปอดครับ เพื่อให้ปอดได้รับออกซิเจนที่เต็มที่ แผนกย่างครับ บ่แม่นแผนกแล่น แล่นบ่ไหว แล่นมีแต่สิเป็นลมครับ